สวัสดีทุกคนด้วยครับ ก็วันนี้มาอยู่กับอัปเดตใหม่ของ inkgame ซึ่งก่อนที่เข้าไปรับชมคลิปนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด sub แล้วก็กดแชร์ให้ผมด้วยกดกระดิ่งจะดีมาก แล้วก็สำหรับใครที่อยากเติม game pass นะครับผมแนะนำ Cosmic Money Shop เติมเกมเติมถูกเติมไวนะครับผม ปลอดภัยหายห่วงไม่มีบิดแน่นอนครับผมร้านผมเองครับลิงก์ที่ description เลย มีเขาเรียกว่าอะไร เป็น เดี๋ยวเป็นเสียงเกมแป๊บนึงลดก่อนอ่ะ จะมีเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ power ใหม่พลังใหม่เนี่ยอย่างในหมวดหมู่ Mythic อ่ะตอนแรกจะมีแค่ Lightning God ใช่ไหมก็จะมี The Doctor แล้วก็แบบ พวก Quicksilver อย่างเงี้ย แล้วก็ Legendary นอกจากจะมี Phantom Step ก็จะมี Weapon Smuggle แล้วก็ Hercules Epic ตอนแรกมีแค่ Super Strength นะ ตอนนี้มี Black Flash ด้วย แล้วก็ Rare กับ Common ยังมีเหมือนเดิมครับ ส่วนวันนี้ก็ใช้ Trickster เหมือนเดิม เพราะยังไม่ได้เอาอะไรเพิ่มยังไม่ได้เล่นเพิ่มเลย ก็มาแค่อัปเดต ผมว่า Trickster โกงสุดแล้วนะ ด่านกระโดดกระจกเนี้ย เอาไว้เกรียนคนดีมาก เหมือนเดิมทุกอย่าง cutscene เหมือนเดิมนะ แต่เราดูรอบนี้ไม่รู้มีใครมีพลังวิเศษป่ะในตี้เรา แต่ที่แน่ๆผมมี ขอแอคก่อนได้ไหม ไม่ได้เลยวะเขาไม่ปล่อยให้แอคเลยเริ่มเลย อยากสุ่มเพิ่มอ่ะ ในด่านแรก ก็จะเป็นเหมือนเดิมเลย red light green light ฮะ ไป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 รอบนี้อยากเล่นกระโดดเชือกแล้วเรายังมีกระโดดเชือกเพิ่มมาแล้วนะ ยังไม่ได้เล่นเลยกระโดดเชือก เดี๋ยวรอไปถึงด่านนั้นก่อนนะ เฮ้ย ลืมเลย พวกมึง ปาแม่งเลย แล้วโดนได้ไงวะ เซิร์ฟอะไรเนี่ย ปิงเหรอ วิ่งเอ้ย โอเค F3 มัน ปิง200ทุกคน อาจจะ แหลกนิดนึงแต่ได้อยู่ ไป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  อ่ะตรงนั้นไม่รอดละ3คนนั้น3หรือ4วะ3หน่อไม่น่ารอดแล้วไอ้นี่ยังรอดเว้ย นายก็ ลองเฮ้ย ว้าวว้าวว้าว อ่ะ กูถึงจะต้องเริ่มใหม่กันทีเดียวเวน Red light green light นะฮะ ใครที่ยังไม่รู้กติกาหรือไม่ได้ดูซีรีส์ก็สีแดงห้ามขยับสีเขียวขยับได้ ถ้าขยับโดนยิง แต่เกมนี้มันไม่ได้ยิงทีเดียวตายนะ แค่เจ็บไปเฉย ถ้าทีเดียวตายก็น่าจะเกินไป ตัดได้ตัดนะทุกคน คนเข้าไม่ทันนะ หรือเปล่า ไอ้ตรงนั้นนับไหม นับด้วยเหรอ ไม่รู้นะว่านับเป็นไอ้นี่หรือเปล่า เหลือ34คนนะ จาก50ถือว่าหายไปเกือบครึ่งเลยนะ แค่เกมแรกนะเนี่ย เกมแรกนี่หายไปเกือบครึ่งเลยครับ เฮ้ย ไม่โดน นี่ยังได้อยู่ เกมแกะน้ำตาล เฮ้ย What? เฮ้ย เดี๋ยวกันนะทุกคน อย่างนี้เราตัดคนออกได้ปะ ตัดได้ดิ ดูทรง อ๋อ ยัง เอ้ย ยังได้อยู่ มา เกมแกะน้ำตาลนะทุกคน ไม่ต้องใช้หรอกไฟแช็กอะ ไม่ใช่นะ ไม่มี Robux เลย <laughs> ไม่เป็นไร เรามือสดได้ เรามือสดได้ เรามั่นใจว่าเราเก่งพอทุกคน ดาวอะ ดาวอะ easy มา อะไรซิกมาอะไรเมื่อกี้ ง่ายๆทุกคนไม่ต้องกลัวตายเลย easy easy ฉลุย เพราะว่าอะไรน่ะเหรอ เพราะว่าผมเคยเล่นเกมบ้านี่มาก่อน เห็นไหมบอกแล้ว easy ทุกคน แม็กง่ายๆ อ้าว ตายหนึ่ง ตายหนึ่ง ตายสอง หายไปเยอะทุกคน หายไปเยอะนะแชท ได้น้ำตาลกินโชว์ เฮ้ย ตายแน่คืนนี้บอกเลย โดน คืนนี้พวกมึงโดน หาจังหวะนะฮะ คอยหาจังหวะตีอยู่เสมอ คนข้างนอกก็อาจจะ ตายเยอะแล้วนะ แต่เรายัง ไม่รู้ว่าคนนี้สู้คนเป็นหรือเปล่า เห็นไม่สู้เลย ถ้าอยากออกมาบวกก็บวกได้นะตรงนี้ หาจังหวะตีได้นะตรงนี้ นี่หาจังหวะตี ตายแล้วหนึ่ง อุ๊ย โดนจับกด เฮ้ย อย่างนี้ไม่ดี อย่างนี้ไม่ดี หนีก่อน หนีก่อน ใครปากล้วยได้ปานะ ใครมีกล้วยปาเลย ทิ้งไว้ แล้วก็หนีได้ 8 วิเองนะ หนีไป รอด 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 ชิวๆครับทุกคน ก็ตัดไปแล้ว1คนนะ ส่วนข้างนอกเมื่อกี้เหลือ22 ตอนนี้เหลือ19 หายไป3หรือเปล่าวะ นับเลขถูกไหม ต่อไปขอเลือกเป็น เล่นต่อแล้วกัน แต่คนส่วนใหญ่เลือกจะไม่เล่นนะ ตอนเราเล่นเป็นสมมติเราเล่นแล้วเราได้ฆาตกรหรือว่าเราได้เป็นผู้ซ่อนใช่ไหม เราก็ปากล้วยดักได้ทำอะไรได้ ทำได้เยอะ skill เราโกง skill เราโกงเดี๋ยวเราเรื่องเอาตัวรอด เรียกได้ว่าแทบจะโกงกว่าคลาสอื่นๆเลย รอดหรือไม่อันนี้ก็เดี๋ยวมาดูกันอีกที สี อะไรเอ่ย สีแดงเราเป็นคนล่าทุกคน ไป ขอวิ่งหาเลยแล้วกันนะ ผมไม่รู้เราอยู่ไหนแต่ว่าเดานะเดา ไม่ได้ใส่หูฟังเล่นนะทุกคน เซนส์ล้วนๆเลย ทางตันตรงนี้ โอเคจำไว้ นั่นคนหรือเปล่านะอันนี้ได้นะทุกคน ได้ ได้ มันหนีไม่รอดแล้ว ทางตันแล้วไอ้หนู อย่างนี้เราได้1คนแล้วนะ แล้วก็ปากล้วยทิ้งไว้ เผื่อมีคนมาอีก เฮ้ย มีคนกดเกิด มันกดเกิดใช่ไหมนะ ตอนแรกมันต้องมี8แล้วนะ เฮ้ย มันหลบดิจิตอลพลิ้วซะด้วยสิ นั่นนะเจอแล้วฮะ ดักครับทุกคน วิ่งขึ้นบน หรือเปล่า นั่นไง ไอ้ชิลื่นกล้วยตัวเอง ไม่โดนได้ไงวะ โดน โดน ในนี้แหละ เพื่อน ลุมมัน ลุมมัน รอดแล้วแหละเพื่อนเอ้ย เรียบร้อย มึงเก่งเหรอ เรียบร้อย เก่งแค่ไหนก็ไม่รอดนะ โดนหมาหมู่ก็โดนลุม ตายแน่นอน ยังไงคนล่าก็ได้เปรียบ ช่วยกันตีก็ได้แต้ม จำไม่ได้ว่ากระโดดหรือยัง ถ้าเกิดเป็นเกมกระโดดนะ เดี๋ยวดูเลยทุกคน เดี๋ยวรอดูนะ ว่า Trickster ที่เราหยิบมาเนี่ย โคตรน่าเกลียดเลย เดี๋ยวผมปากล้วยลงกระจกนะ คนจะได้แบบมึนๆหน่อย ทางไหนวะ ซ้าย เฮ้ย เกมอะไรอ่ะ หืม เฮ้ย เกมใหม่ เฮ้ย เกมใหม่ กระโดดเชือก ได้กระโดดเชือกเหรอทุกคน แล้วกูหยิบ Trickster ด้วยไง กูก็ปากล้วยไว้ดีรออะไรอ่ะ ใครไปก่อนก็ยิ้มหวานนะเว้ย เดี๋ยวผมจะปากล้วยไว้นะทุกคน บอกเลยว่าสาย Trickster นั้นสุดจะโกง ผมรอนานแล้วไอ้กระโดดเชือกเนี่ย ปากล้วยไว้บอกเลยว่ายิ้มแน่มึง ได้ไหมปากล้วยได้ไหมอุ้ย ปากล้วยไม่ได้ เขาไม่อนุญาต โดดได้ใช่ไหมโดดได้เนาะ โดดได้แหละ โห เสี่ยงว่ะแต่ไม่ลองก็ไม่รู้ไงทุกคนไปดิครับรออะไร อ่ะคืออะไรอ่ะช่วยเพื่อนเหรอ I said move โอเค ฮู้ ฮู้ กูไม่กล้าว่ะอ่ะ อุ้ย เกือบทุกคน เฮ้ยเฮ้ย แล้วกูผ่านแล้วพี่รออะไรล่ะครับสุดหล่อ อือหือ แล้วยืนแอคขอแอคได้ไหมตรงเนี้ยขอตรงนี้แหละ ตรงนี้แหละยืนแอคเลยครับครูมาครับยืนแอคเลยครับอือหือ เท่เลยไง เท่ระเบิดอะ รออะไรอะ แล้วเท่จัด เฟี้ยวเลยทุกคน อย่าบอกว่าเหลือสองคน โอ้ เหลือกันอยู่สองคน จะจบเร็วอุกลาสไอ้บ้าเกมกระจก เพิ่งมาตอนนี้ เวละ เฮ้ย ไม่รู้เลยจะไปยังไงต่อฮะ โอ้พระเจ้าล้อกูเล่นใช่ไหม เออ เออ ไอ ไปฮะ โก้เดิน ไปดิ น่าไปดิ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  ไปดิ สิ รอนะทุกคน ไม่รู้จะผ่านหรือเปล่านะ ถ้าเป็นอย่างนี้อยู่ไม่ผ่านแน่ What the fuck เปิดโปรนี่หว่า แม่งเปิดแฮกใส่อย่างนี้แล้วรอดไงอะ เปิดโปรอะทุกคนไอ้นี่เปิดโปร โอ้โห เฮ้ยกูจะเชื่อมึงได้ไหมเนี่ย เฮ้ยมันบอกมันเปิดโปรนี่หว่า มันไม่มีกระจกแต่แรกไอ้เหี้ย ก็ จะประมาณนี้สำหรับไอ้เกมใหม่ ด่านใหม่เลยพูดงี้ที่ถูกเพิ่มเข้ามาใน inkgame นะ ก็ใครที่ชอบเกมนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub ให้ด้วยครับ ขอบคุณครับ